บ้างครับโดยรวม
ก็ มีความสุขกับทุกคนนะเพราะว่า ทำการบ้านมาดีก็ได้ดูเทปของจีนที่เล่นกับ ในรอบแรกนะเล่นกับ ใครจำไม่ได้ นะฮะก็ถือว่า เราทำได้ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยแมตต์ต่อไปเนี่ยที่จะเจอกับจอร์แดนเนี่ยก็ถือว่า เราใกล้มากเลยนะตอนนี้ใกล้เหรียญเข้าไปทุกที แล้วผมคิดว่าระหว่างเล่นจอร์แดนกับคีร์กิส คีร์กิสเนี่ยเป็นบอลที่ค่อนข้างจะเล่นแรงเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะสร้างความ ลำบากให้กับทีมเนี่ยมีมากแต่ว่าจอร์แดนเนี่ยเป็นบอลที่เล่นเป็นเนี่ยเราชอบกับฟุตบอลที่เล่นเป็นเพราะว่าทำให้เราเล่นได้ด้วยความปลอดภัยเพราะว่าเราต้องไปให้ใกล้ เหรียญทองให้มากที่สุดในขณะนี้นะครับเพื่อ เราจะได้มีโอกาสหยิบเหรียญทองถ้าผู้เล่นของเราตอนนี้เหลือ19เพราะฉะนั้นเราจะต้องแบบเซฟ ที่เหลือไว้ให้ดีที่สุดนะครับ ก็ ฝากขอบคุณไปยังแฟนๆนะฮะพี่น้องคนไทยที่อยู่ต่างประเทศที่ส่งกำลังใจมาช่วย ฝากขอบคุณสโมสรทุกสโมสรนะครับที่ให้ความร่วมมือ ให้นักฟุตบอลมาเล่นกับทีมนะครับฝากขอบคุณผู้ปกครองของ นักฟุตบอลนะครับที่ท่าน มีลูกชายที่เล่นฟุตบอลและทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติ ก็ขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วย ผมคิดว่าเด็กชุดนี้มีโอกาสหยิบเหรียญทองครับ
พี่ยีอัดฉีดตอนนี้700,000ครับพี่เต๋มอัดฉีดเท่าไหร่ครับตอนนี้
มีค่ารถขึ้นรถไฟ เหมือนเดิมไปที่สถานีหน้าเนี่ยเป็นสถานี5 ล้านแล้วนะ เพราะนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องของเด็กที่จะต้อง ไปหยิบ5 ล้านก่อนแล้วตามด้วย50 ล้าน55 ล้านต่อไปขอบคุณมากครับ
อีกรอบครับหลังจากที่เขาไป
โอ้ ก็ ตอนแรกไม่คิดว่าเขาจะมาเล่นรับ นะครับเพราะว่าเราคิดว่าเขาน่าจะมาแลกกัน เราทำให้เรา ค่อนข้างที่จะมีพื้นที่ในการเจาะน้อยๆนะครับแต่ก็ต้องชื่นชมหัวจิตหัวใจของน้องๆทุกคนนะครับที่ไม่เร่งแล้วก็ไม่เสียอารมณ์เพราะว่าโดนเตะช่วงแรกๆนะครับก็ โอเคนะครับผ่านมาอีกหนึ่ง step แล้วนะครับตอนนี้ก็ไปรอบ8ทีมสุดท้ายแล้ว นะครับก็ขอบคุณแฟนบอลชาวไทยทุกคนนะพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนนะครับที่ให้กำลังใจ น้องๆก็ดีใจนะครับก็ตอนนี้เราก็ทำไง ยังเหลืออีก 3-4 ด่าน นะครับ นะก็ช่วยส่งกำลังใจนะครับ
เจอจอร์แดนครับพี่
ค่ะเจอจอร์แดนค่ะ
จอร์แดนใช่ไหม
ค่ะ
ครับพี่
ก็เดี๋ยวว่ากันนะครับตอนนี้ ก็เดี๋ยวดูน้องๆก่อนนะครับว่าคนไหนที่มีการบาดเจ็บแล้วก็อาจจะมีการตึงนิดหน่อยเพราะว่าวันนี้ก็เกมที่หนักนะครับนะเดี๋ยวมาว่ากัน
โอเค
เห็นนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
จีนสองเกมติดต่อกันละ
ครับก็ดีใจครับ เพราะว่าครั้งแรกเราไปชนะเข้ามา 5-1 ก็ทุกคนก็คงคิดว่าแบบเราฟลุกหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าวันนี้ทุกคนอยากจะแสดงให้เห็นว่าเราไม่ได้ฟลุกครับ
วันนี้ความมั่นใจเป็นไงบ้างครับรอบต่อไปครับ
ก็ทุกคนมั่นใจเต็มร้อยแล้วก็ทั้งผมแล้วก็เพื่อนๆร่วมทีมตอนนี้ทุกคนเต็มร้อยแล้วก็มีทูคนเดียวที่เจ็บครับแล้วก็ทุกคนเต็มร้อยครับ
อยากจะ
เจอจอร์แดนเป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็เดี๋ยวเราต้อง ไปศึกษาอีกทีหนึ่งครับเพราะว่า เราไม่รู้ว่าเขาเล่นยังไงก็เดี๋ยวเรามีเวลาอีก2 วันครับเตรียมตัว
กำลังใจนักเตะเพื่อนร่วมทีมตอนนี้เป็นยังไงบ้างคิดว่า
ก็ทุกคนตอนนี้กำลังใจเต็มร้อยครับเพราะว่า พี่น้องชาวไทยให้กำลังใจกันเยอะครับ
อยากจะพูดอะไรถึงทูบ้างครับให้กำลังใจทูครับ
ครับผมก็เสียใจครับที่ทูเจ็บเพราะว่าเขาก็เป็นกองหน้าที่ดีคนหนึ่งครับแล้วก็อยากให้ทูหายไวๆครับ ครับ
โอเค
ครับครับ
ขอบคุณค่ะ